เพิ่งไปตัดต้นไม้มาโอ้โห ฟิล์มแอบครับ อยู่ฝั่งตรงนั้นครับ อุ้ย หายพี่ครับตอนนี้ จะเจอไหมครับ เจอหรือเปล่าพี่ฟิล์มแอบอยู่ตรงนั้นครับ อุ้ย เดินหาเฉยเลยครับ โอ้โหเดินหาแล้ว อ้าวหายพี่ฟิล์ม อ้าว หายพี่ฟิล์มนะครับตอนนี้ เออพี่ฟิล์มหายไปไหน อุ้ย วิ่งไปหาพี่ฟิล์มอยู่นู่น พี่ฟิล์มภาษาวิ่งไปนู่นครับ อ้าว วิ่งไปแล้วครับ <laughs> ไปตามหาพี่ สวัสดีครับเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับ
ทำอะไรเนี่ย
วันนี้ว่าจะมา ขี่สุพรรษาโชว์หน่อยครับ
โอ้ขี่โชว์เลยเหรอ
ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
จะขี่ได้ไหมนี่ ให้พี่เขา
เอาลองลองลองขึ้นยังไง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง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 
จะให้ขึ้นหรือเปล่า กระโดดขึ้นเลย
เอ้า
เออ กระโดดขึ้น <laughs> ไม่ยอมให้ขึ้น โอ้ขึ้นไม่ได้โอ้ อาจูงมาที่สูงเหนียว นางให้น้องขึ้นหน่อย
จึงไหม
จูงมาที่สูงกระโดดขึ้นเลยละ พิมพ์อย่าวิ่งเด้อเดี๋ยวน้อง พิมพ์ขึ้นมาพิมพ์ขึ้นมา เออเอาหนึ่งสอง เอาหนึ่งสองอ๊บอ๊บเออ
เอาแม่แม่ เอา หนึ่ง
เออ
เอา
เอาทำอะไร ทำอะไรอีกนี่
เอาแม่
โอ้จะไม่ให้ขึ้น โอ้รีบลงมาเลย
เดี๋ยว
ไม่เอาแล้วบ่
ไม่มีเชือกจับ
<laughs> ไม่เอาแล้ว
ทางไม่ให้ขี่เนาะ
อันนี้ตัวกวนจริงเลย
ขนาดขึ้นไม่ให้ขึ้นเลย
เออ
ดูสิน่ะ
หนูไม่ให้ขึ้น
เราว่าเขากวนนะคะเขาก็ยอมรับเลยนะคะนี่เขายอมรับ
เออตดใส่ใคร เดี๋ยวเรามาดู ฟิล์มกันดีกว่าครับ เอาฟิล์ม ล้มโชว์หน่อยฟิล์ม ล้มโชว์หน่อยสุพรรษาจะเป็นยังไง เอาล้มต้องทำให้คือนะลูกทำให้คือนะ ทำแบบคือๆเอาเข้าใจไหมคำว่าคืออะ ฮะ ทำเหมือนนักแสดงอ่ะเอาลองล้มโชว์สิโชว์พ่อแม่แม่ เอฟ ซี เอาหนึ่งสอง เออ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 พี่ฟิล์มล้มแล้วเออเออ เออเออ ชอบจังเลยอ่ะ น่ารักมาก หวงมากน่ารักมาก อะไรครับ
ฟ้าเริ่มเย็นแล้วเนาะ หมูอ้วน นอนให้เล่นหน่อยวะ
เอานั่งเล่นหน่อยเร็วนอนให้เล่นหน่อยเร็วสุพรรษา
ให้เล่นหน่อยอ้อนเร็วอ้อนอ้อนอ้อน
นั่งเร็ว อ่อนอ่อนเร็ว
นั่ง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 
อ้อนเร็วอ้อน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 นอนลง นอนลงนอนลง อ้อน อิ่มครับอิ่ม
ดะ
อ้อนหน่อยเร็ว
เอาอ้อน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 
อ้อน นอนลง อ้อนหน่อยอ้อนหน่อยอยากเล่นด้วยอ่ะ
ทำไงเอา
อยากเล่นด้วยอ่ะ นอนลง อยากเล่นด้วย นอนลง นอนลงนอนลง นอนลงสา นอนลง นอนลงสิไหม
ไม่สนแล้ว
ไม่สนครับอ้วน อ้อนเนาะ อยากเล่นด้วยอ่ะ โอ้โหครับมาแล้วครับ มาแล้ว <laughs> ไปแล้วครับตอนนี้ โอ้โห สุพรรษาเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันหน่อยครับ ไปหมูอ้วน นี่ก็พายหนุ่มสีครับผม บรรยากาศเย็นมากแล้วครับ ใกล้จะถึงเวลาแล้วได้กินหญ้าแล้วครับ ไปสา กลับบ้าน นี่ครับ มาเร็วมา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 พี่ฟิล์มไปในนู่นแล้ว วันนี้เรามาถ่ายช่วงเย็นเลยนะครับ เพราะว่าพี่ <laughs> พี่ฟิล์มอยู่นี่
ปะ อยู่นี่อยู่นี่
อุ้ยมาแล้ว <laughs> แกล้งสมันสายแล้วพี่ฟิล์มนี่ โอ้โห โอ้วิ่งมาสุมลังเลยครับ กอดกอดกอด <laughs> โอ้โหครับเมื่อกี้พี่ฟิล์มแอบเนียนมากครับ แต่สุพรรษามองไม่เห็นเลยครับผม โอ้โห <laughs> สุพรรษานี่ ถ้าพี่สาวหานี่ตามหาทั่วสารทิศเลยครับ
มา
หวงกันมากเลยครับนี่
บ้านกัน
มากลับบ้านเร็ว เย็นแล้ว ไปกินหญ้าแล้ว
ไป
ปะปะปะโอ้แพนด้าก็มาครับวันนี้ เออโอ้เดือดจนคน
เซเนน
มาสาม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 าพี่ฟิล์มแอบไปเด้อ
มาแล้ว
พี่ฟิล์มแอบไปไหนลองพี่ฟิล์มแอบอีกนะ รีบมาเร็ว โอ้โห มาแล้วครับ เมื่อกี้สุพรรษานี่ไม่เห็นพี่ฟิล์มวิ่งไปทางเดิมครับ เพราะว่ากลัวว่าพี่ฟิล์มยังไม่มาครับ ก็แบบนี้นะครับผม น่ารักมากเลย มาแล้วครับ บรรยากาศนี่สวยมากครับช่วงเย็น ฝนก็เพิ่งตกไปเมื่อกี้ครับ ลินๆครับ โอ้โห นี่นะครับผม ควานช้างครับ ชายเย็นก็เดี๋ยวนี้มาอยู่บ้านเราทุกวันแล้วนะครับ อยู่กับบ้านนะครับ พี่ฟิล์มก็เลี้ยงทุกวัน ให้ข้าวให้น้ำกินทุกวันครับ นี่ครับหมาของเรา แพนด้า <laughs> นี่ครับ ความรักความผูกพันนะครับ น่ารักมากเลย
ปะกลับบ้าน
กลับบ้านครับวันนี้ เล่นถึงค่ำเลย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ประมาณ อุ้ย ห้าโมงเองครับผม ห้าโมงแต่ว่าฟ้านี่เย็นมากครับ โอ้ จะหกโมงแล้ว ห้าโมงห้าสิบเจ็ดครับผม ก็ยังว่าอยู่ครับ เพราะว่ามันมองไม่เห็นตัวเลขครับเมื่อกี้ <laughs> โห กลับบ้านแล้ว โอ้ถึงหน้าบ้านแล้วครับผม ถึงแล้วให้พี่ฟิล์มพักก่อน โอ้ น้องหมาก็วิ่งไล่กันครับแพนด้ากับซีนิน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ โห ไปแล้วครับฮีโร่ โอ้โหน้องหมาเราก็มีความสุขเหมือนกันครับ ได้เล่นกันครับ โอ้แป๊บซี่ก็ไปอีก มีความสุขกันใหญ่เลยครับผมน้องหมาของเรา ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้โหน้องหมามาเพียบเลย
สวัสดีค่ะ สามมาแล้ว
โอ้ ดูครับ ลมแก๊งหน่อยลมแก๊งหน่อย
กลัวหมาโอ้กลัวช้าง
บ๊ายบายครับ